เกาะอกนะคะก็จะประกอบด้วยนะคะก็จะมีอยู่ชิ้นหน้านะคะแล้วก็ชิ้นหน้าสองชิ้นแบบนี้นะ ก็แค่นี้ ชิ้นหลัง นะคะ แล้วก็ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเนาะ นี่ แล้วก็ชิ้นหลังแบบนี้ ก็แค่นี้นะ ชิ้นหลังไม่ต้องมีเกล็ดอะไรนะคะแม่หม่องเก็บเกล็ดแล้วก็ปิดให้เป็นผืนเดียวกันแบบนี้นะสำหรับตัวนี้นะ แล้วแต่เราจะออกแบบไปเลย เดี๋ยวแม่หม่องจะเย็บประกอบตัวให้ดูสำหรับตัวนอกนะคะตัวในเนี่ยซับในทำเหมือนกันเย็บประกอบเข้าเหมือนกันนะคะในขั้นตอนนี้นะ โอเค แล้วก็เย็บกลางหน้าแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เอามาประกอบกัน ทำสองข้างเหมือนกันนะคะซ้ายและขวานะคะ อันเนี้ยด้านเนี้ย เราก็แตก หน่อยนึง เดี๋ยวด้านด้านนี้เราจะกระตุกเข้านะคะ จับ ถ้าเราเจียนตะเข็บมาง่ายๆอ่าเท่ากันแล้วเราก็เย็บ ทาบได้เลย อ่าอันเนี้ย อันเนี้ยแม่หม่อง ตัดมาตะเข็บไม่ค่อยเท่ากัน ความมั่นคงของข้อมือไม่ดี นะคะ ถ้าเพื่อนๆสามารถตัด ให้เสมอกันได้นะมันก็จะเย็บง่ายนะคะก็ไม่ต้องกัดเข็มหมด แต่ยังไงเสียก็ต้องกัดนะคะเพราะว่ามันมันไถ มันไถ เวลาเราเย็บอะถ้าเราทำงานเกรดพรีเมียมเนาะเราก็ต้อง ต้องกัดหน่อยล็อกตำแหน่งนะคะ ส่วนถ้าเราทำงานอ่าเกรด อีกราคาหนึ่งเราก็ ทาบแต่ว่าเราก็ต้องระวังใช้ความชำนาญหน่อยนะ มันทำได้นะเกรด A ที่แบบทาบ แต่ก็งามมากเพราะว่าเขาชำนาญนะคะ อันนี้เรายังไม่ชำนาญเราก็กัดไปก่อนก็แล้วกันนะ นี่นะ เมื่อเรากัดได้อย่างนี้แล้วนะเราก็เย็บนะคะ เย็บก็ใช้ได้ห่างปกตินะคะ สองจุดสาม ฝีเข็มประมาณ แปดฝีเข็มนะประมาณแปดฝีเข็ม ตอนหนึ่งนิ้วนะแปดเก้าเอาเก้าก็แล้วกันโดยประมาณนะ เก้าฝีเข็มต่อหนึ่งนิ้ว ก็เย็บ เนาะ เวลาเย็บเราก็ประคองหน่อย ถึงจุดสำคัญเนี้ย เราก็กัดขวาง ไว้เนาะแล้วก็ถอดเข็ม แล้วก็ถอดไปเรื่อยๆ สำหรับ อ่าสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเย็บข้างนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยคุย โอเค อ่ะสำหรับตัวนี้นะแม่หมองจะใส่เอ็นดามนะคะเอ็นดามนะคะเอ็นกระดูกงูที่ตะเข็บนะคะ แต่ว่าแม่หมองจะไม่ใส่ตัวนอกนะแม่หมองจะใส่ตัวในเพราะฉะนั้นตัวนอกเนี่ยแม่หมองจะเจียนเล็กเลย เจียนเล็กปิ้วเลย กระเบียดเดียวนะคะที่เราเจียนเจียนออกให้เหลือกระเบียดเดียวค่ะ ตะเข็บมันจะได้เล็กๆมันจะได้ไม่มีย่นย่นโผล่มาข้างนอกนะ มันจะได้ไม่มีแบบขยุกขยิก ออกมาข้างนอก เหมือนมีหัวนมสองหัวสามหัวงั้นนะ โอเคอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปรีดให้ดู ใช้ผ้ากาวนะคะ ใช้ผ้ากาวรีดกด ปิดตะเข็บไว้นะมันจะได้ไม่พยบไปพยบมานะ เราจะใช้สีขาวหรือสีสีเดียวกันก็ได้แต่วันนี้แม่หมอจะใช้สีขาวเพราะว่าจะได้ เห็นชัดๆไง เราก็ตัดให้ใหญ่กว่าตะเข็บหน่อยนึง ถ้าตอนนี้เราตัดมามันเล็กเราก็เจียนตะเข็บให้เล็กลงกว่านี้ได้อีกนะ เนี่ยอันนี้ตะเข็บเราไม่ใช้แล้วเราสามารถ เจียนให้เล็กลงได้อีกนะ